สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นแก๊งกินหนักค่ะ ตั้งแต่เช้ายันบ่ายไม่ทำอะไรนอนกินอย่างนอนอย่างเดียว
มันไม่เหมือนเพื่อนเข้าใจป่ะถ้าใส่ถ้วยอ่ะ ฮะมันไม่เหมือนเพื่อน
ก็เลย เพิ่งพามากินกันเย่ เมื่อกี้กินอะไรกันมาคะเด็กๆ ชาบูกินหมดปะครับ
อร่อยฮะ
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยครับ
ตอนนี้กินอะไรกันอยู่คะ
เออเนี่ยใส่นั่นดีกว่าตุ๊ ไม่ไหวแล้วดูสภาพดิ
ติดจมูก
ติดจมูก
นี่ไงอ่ะจิ้มเลยจิ้มใส่เลยหนูจิ้มใส่นู่นเลย
ติดจมูก อ่าไอติมติดจมูกนะคะอ่ะเดี๋ยวดูน้องไดดูน้องได
หืมอยากเช็ดเสื้อ
สภาพไดเป็นไงบ้างคะ
มีอยากจะร้องไห้ค่ะ
ร้องไห้เลยเหรอ
หาเอาโทรศัพท์หน่อยสิ
พอแซ่บ เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้ย
เฮ้ย
นี่ เลือดออกครับ
น่ากลัวจังเลยโปรแกรมวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวคอยติดตามดูแล้วกันนะคะกับ เยี่ยมเพลงพาเพลินพิศราพาเพลินตอนนี้ไปปลายก่อนเอ้ยบ๊ายบาย